เพื่อนๆกำลังเลือกโปรแกรมเคลือบเซรามิกอยู่ใช่ไหม วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่าร้านดูคาดิของเรามี 4 โปรแกรม 4 โปรแกรมนั้นจะเหมาะกับรถเพื่อนๆยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดและอธิบายง่ายๆ สั้นๆ ให้เข้าใจนะครับสำหรับ 4 โปรแกรมที่จะเลือกปกป้องรถของเพื่อนๆกันครับ สวัสดีครับ ผมก้องดูคาดิ ครับมาในโปรแกรมแรกนะครับ โปรแกรมเซรามิก 9H สีเขียวๆ อันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโปรแกรมนะครับเหมาะสำหรับรถที่เป็นรถเก่านะครับ หรือว่าอายุการใช้งานมาพอสมควรแล้วนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับโปรแกรมนะครับขัด PCS เพื่อขัดลบริ้วรอยนะครับ แล้วก็ดึงสภาพผิวให้มันดูเงาดูใหม่นะครับ พร้อมกับตัวนี้เราจะเคลือบนะครับเซรามิกให้ด้วย 1 ชั้นนะครับ มาพร้อมกับประกัน 1 ปี ตัวนี้อยู่ที่ราคาย่อมเยาครับครับ มาถึงโปรแกรมที่2นะครับ โปรแกรมเซรามิกพัท หรือโปรแกรมเซรามิก 9.5H นะครับ โปรแกรมนี้เราออกแบบมาเหมาะสำหรับรถเพื่อนๆนะครับที่เน้นใช้งานไม่ได้เน้นความคมเหมือนกระจกมากนักนะครับ โปรแกรมนี้เรามีบริการหลังการขายนะครับ คือการเคลมชิ้นงานแบบไม่จำกัดจำนวนนะครับ เข้ามาเคลมกับเราได้ตลอดเวลา หรือนะครับเข้ามา requote กับเราได้ตลอดเวลาเช่นกันนะครับ โปรแกรมนี้มีอายุการใช้งานให้กับเพื่อนๆถึง 5 ปีเต็มเลยครับ มาถึงโปรแกรมที่ 3 นะครับ Graphene High Gloss หรือว่าขวดแดงๆอันนี้นะครับ ก็คือโปรแกรมนี้ค่อนข้างจะได้รับความนิยมค่อนข้างสูง เนื่องจากคุณภาพสูงและก็การปกป้องที่สูงแล้ว การปรับพื้นผิว การปรับสภาพพื้นผิวค่อนข้างถึงเลยนะครับ โปรแกรมนี้เราเรียกว่า Graphene High Gloss เพราะคำว่า High Gloss เนี่ยคือการเสริมความเงางามอย่างแท้จริงนะครับ คือการปรับพื้นผิวแบบ Mirror Finish หรือว่าการปรับผิวส้มนั่นเองนะครับ จะทำให้รถของเพื่อนๆนะครับเงางามเหมือนกระจกเลยครับ การปกป้องของ Graphene High Gloss นะครับ หรือเราเรียกง่ายๆว่า Oleophobic Effect นะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับหน้าจอโทรศัพท์นะครับ ที่มันจะลื่นๆนะครับ เวลาเรามีรอยนิ้วมือไปแตะอยู่ตรงจอโทรศัพท์ของเราสามารถเช็คออกได้โดยง่ายที่ไม่ได้ทิ้งคราบเอาไว้เลยครับ เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับเรามาใส่ไว้เพื่อปกป้องสีรถของคุณนะครับ ก็คือทำให้มลภาวะเกาะได้ยากขึ้น เหมาะมากครับกับรถสีขาวที่ไม่ต้องการเห็นมลภาวะบนรถนะครับ หรือไม่ต้องการให้รถเป็นสีเหลืองนะครับ โปรแกรมนี้เหมาะมากครับสำหรับรถสีขาว มาถึงโปรแกรมสุดท้ายนะครับ Premium Super Resin หรือสีน้ำเงินอันนี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ เนื่องจากมันสุดทุกอย่างเลยครับ มาด้วยเทคโนโลยีของ Self Healing Effect นะครับ หรือว่าการฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตนเองนะครับ มาพร้อมกับการปรับพื้นผิวแบบ Mirror Finish หรือการปรับผิวส้มมาแบบเต็มระบบเลยครับ คือการทำให้รถของเราเป็นสีเงาแบบกระจกครับ โปรแกรมนี้ใช้ได้ทั้งรถสีเข้มและรถสีอ่อนนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่มันมาครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hydrophobic คือการไล่น้ำแบบนี้นะครับ หรือ Oleophobic Effect นะครับคือการต่อต้านมลภาวะ รวมถึง Self Healing Effect ก็คือการฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวเองเมื่อโดนความร้อนครับ โปรแกรมนี้นะครับนอกจากภายนอกแล้วนะครับ เรายังมีการปกป้องภายในนะครับ ด้วยการเคลือบภายในสูตรพรีเมียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะคอนโซล แผงข้าง หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นหนังหรือพลาสติกนะครับ ตัวนี้เราปกป้องให้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ 4 โปรแกรมการเคลือบเซรามิกที่มีภายในร้านเรานะครับ และที่ผมจะเสริมให้เพื่อนๆนะครับ คือตอนนี้การเคลือบเซรามิกอย่างเดียวไม่สามารถปกป้องได้แล้วนะครับ ตอนนี้เรามีนะครับการปกป้องสะเก็ดหินนะครับ คือการติดฟิล์มใสกันรอย ด้านกระจังหน้าแนวปะทะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซต A ก็คือไฟหน้า กันชนหน้ากระจัง หรือจะเป็นเซต B นะครับตามแนวกันชนหน้าอย่างที่บอกนะครับ แต่เราจะเพิ่มฝากระโปรงเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวปะทะโดยตรงที่เราจะเจอสะเก็ดหินนะครับ หรือว่า piano black นะครับภายในที่สามารถเป็นริ้วรอยได้ง่ายนะครับ ที่มันเป็นพลาสติกเราก็สามารถทำฟิล์มของเรามาติดเพื่อป้องกันได้ครับ ทั้งนี้นะครับสีรถของเพื่อนๆก็จะไม่เหมือนกันนะครับรถแต่ละค่ายก็จะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สงสัยหรือมีคำถามนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ร้านดูคาดิคาร์วอชนะครับ เราพร้อมที่จะให้บริการลูกค้าเสมอครับสำหรับวันนี้เราก็ ให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นนะครับเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะครับ เรามีโปรแกรมอะไรบ้าง แล้วก็ฟิล์มใสกันรอยเรามีอะไรบ้าง ยังไงเข้ามาสอบถามเราก่อนได้ครับ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเพื่อให้รถของท่านตรงกับความต้องการนะครับ โอเคแล้ววันนี้เราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ